สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้อยมหาวิทยาลัยสารคามกันนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับค่าเทอมและค่าหอของเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่มหาวิทยาลัยกันค่ะ
เพื่อนอยู่คณะอะไรเหรอครับ
อยู่วิทยาลัยการเมืองการปกครองครับ
ค่าเทอมเทอมละเท่าไหร่ครับ
เดือนละ13,000 บาทครับ
แล้วที่พักของเพื่อนอยู่ หอพักชื่อว่าอะไรครับ
หอพักสตรีพงศกรครับ
แถวไหนครับ
แถวท่าขอนยางครับ
ตกเดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละ2,500รวมค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เกิน3,000
แล้วเพื่อนมีอะไรอยากแนะนำน้องปี68ที่จะเข้ามาไหมครับ
ก็อยากให้น้องๆปี68ได้ รีบหาหอ เพราะว่ามหาลัยเรารับ นักศึกษาเยอะครับ ให้รีบหา ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อรังสีมาแสงเย็น
อยู่คณะอะไรคะเนี่ย
ศึกษาศาสตร์จิตวิทยาค่ะ
แล้วค่าเทอมประมาณเท่าไหร่คะ
ค่าเทอม13,000ค่ะ
อ๋อ แล้วอยู่หอไหนคะเนี่ย
พิทยารัตน์ฝั่งหน้ามอค่ะ
ค่าหอประมาณเท่าไหร่คะ
3,900ค่ะ
อ๋อ เยอะอยู่นะคะเนี่ย มีอะไรอยากแนะนำน้องๆเด็ก68ไหมคะ
ก็ฝาก ดูหอดีๆนะคะ เพราะว่าหอค่อนข้างเต็มเร็วเนอะแล้วก็ดูค่าไฟค่าน้ำดีๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อคุณ
ประภาดาค่ะ
เรียนอยู่คณะอะไรคะ
สาธารณสุขศาสตร์
อ๋อ สาธาปีไหนแล้วคะ
ปีสอง
อ๋อ เป็นพี่ปีสองนะคะอยากสอบถามว่าแต่ละเดือนค่าห้องของคุณประภาดาประมาณเดือนละเท่าไหร่คะ
3,700ค่ะ
3,700แล้วค่าไฟล่ะคะ
ก็รวมๆกับค่าน้ำก็เกือบเกือบพัน
อ๋อ เกือบพัน อยากทราบว่าแต่ละวันคุณประภาดาใช้เงินวันละกี่บาท
ก็เกือบ200ได้
200ค่ะ อ๋อ ตกเป็นเดือนเดือนละเท่าไหร่คะในการแบบใช้จ่ายในแต่ละเดือนในการมาอยู่มหาลัย
บางเดือนก็4,000บางเดือนก็5,000
อ๋อ อันนี้ไม่รวมค่าห้อง ถ้ารวมก็จะเป็นประมาณ10,000ค่ะ วันนี้ก็จบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนางสาวปรารถนาประกาเวสาค่ะ
ชื่อกาฟิลครับ
อ๋อเรียนอยู่คณะอะไรกันบ้างคะเนี่ย
เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาเกาหลีค่ะ
เรียนศิลปกรรมครับ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่คะ ค่าเทอมของแต่ละเทอม
15,000ครับ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 12,000 ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้พักกันอยู่แถวไหนบ้างคะ
พักอยู่ขามเรียงค่ะ แถวทีทีแมนชั่นข้างเซเว่นค่ะ
อยู่ในซอยวุ่นวายตรงท่าขอนยางครับ
อยากจะถามว่าค่าหอของเพื่อนๆเท่าไหร่กันคะ
ต่อเดือนก็ตกอยู่ประมาณ 3,700 บาทค่ะ
3,500 บาทครับ
ชื่อ
โอมครับ
เรียนอยู่คณะไหนปีไหน
เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
พอดีชื่ออะไรคะ
ชื่อโอมครับ
เรียนอยู่คณะไหนปีไหนเหรอคะ
เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง
ค่าเทอมเท่าไหร่คะ
ค่าเทอม15,000 บาทต่อหนึ่งเทอม
แล้วตอนนี้ที่อยู่มมสเนี่ย พักอยู่ที่ไหนและค่าหอเท่าไหร่
พักอยู่ท่าขอนยางครับอยู่ซอยวุ่นวายค่าหอเดือนละ 3,500ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ
โอ้เลิศค่ะ มีอะไรแนะนำน้องๆสำหรับน้องๆปี68ไหมคะที่จะเข้ามาใน ท้ายปีนี้
ก็อยากจะให้น้องๆเตรียมตัวในการเข้ามาใช้ชีวิตในมหาลัยดีๆครับศึกษาข้อมูลแล้วก็ เตรียมเงินนั่นแหละ
ค่ะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากจะมาแนะนำเรื่องหอให้กับพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆทุกๆคนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับหอในมหาวิทยาลัยสารคามค่ะ หอในมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็จะเป็นทั้งหอในและหอนอก หอนอกของเรานะคะราคาส่วนใหญ่เริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 ต้นๆค่ะถึงประมาณ 6,000 บาท หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ค่ะส่วนหอนอกนะคะความสะดวกความสบายก็จะเป็นเรื่องการออก อาหารการกินการออกไปเที่ยวบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนหอในนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบ มีรั้วสี่ประตูเรื่องความปลอดภัยมีรปภ.เฝ้าตลอดค่ะ แล้วก็จะมีระบบคีย์การ์ดมีให้เลือก หลายห้องนะคะจะเป็นห้องแอร์หรือห้องพัดลมมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ feel แบบ ใกล้ มันใกล้มหาลัยอะค่ะสะดวกต่อการเดินทางมีรถ EV มีรถรางค่ะอันนี้ขึ้นได้ฟรีด้วยนะคะแล้วก็จะมีตลาดน้อยด้วยค่ะที่ติดกับหอในเลย แต่ว่าหอในจะเป็น feel แบบแยกเป็นหอชายหอหญิงค่ะไม่มีหอรวมค่ะ ราคาหอก็จะเริ่มต้นที่ประมาณเทอมละ 4,560 บาทถึง 13,000 บาทขึ้นอยู่แต่ละหอพักค่ะแล้วแต่หอพัก การเลือกหอก็อยากให้ทุกคนช่วยระวังเรื่องการ หลอกลวงค่ะช่วงวันนี้มันมีเยอะมากมีมิจฉาชีพเยอะมากก็ควรจะโทรสอบถามก่อนหรือว่าจะไปดูที่หอพักเองค่ะไปด้วยตัวเอง เพื่อป้องกันการโดนหลอกลวงของเรานะคะแล้วก็เรื่องขับขี่ที่น้องๆจะเข้ามาศึกษาต่อที่นี่นะคะอยากให้น้องๆระมัดระวังค่ะ <laughs> เพราะว่าในที่นี้มันประชากรเราเยอะนักศึกษาเราเยอะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีใบขับขี่หมวกกันน็อกทำให้ถูกกฎจราจรด้วยค่ะขอบคุณค่ะ